ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะรฟท.เปิดสถานีนาพู่เพื่อขยายตัวการรองรับของการขนส่งสายอีสาน นายวุฒิชาติ กัลยาณมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดสถานีนาพู่จังหวัดอุดรธานีเพื่อใส่ในการจัดหลีกขบวนรถและรองรับการขนส่งด้านเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นสำหรับการเปิดใส่สถานีนาพู่เป็นหนึ่งในโครงการปรับปรุงทางรถไฟระยะที่ 6 จากชุมทางถนนจีระชุมทางบัวใหญ่หนองคายระยะทาง 278 กิโลเมตรซึ่งระหว่างสถานีอุดรธานีถึงสถานีนาท่ามีระยะห่าง 49 กิโลเมตรมีที่หยุดรถ 3 จุดแต่บ่มีสถานีในการจัดหลีกขบวนรถรฟท.จึงได้ผนวกที่หยุดรถทั้ง 3 จุดจัดตั้งเป็นสถานีขึ้นใหม่อีก1สถานีเป็นสถานีนาพู่โดยเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างสถานีอุดรธานีกับสถานีนาท่าเพื่อใส่ในการจัดหลีกขบวนรถและลดความล่าช้าของขบวนรถพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางและรองรับการขนส่งด้านเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่คาดว่าจะมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นจังใดก็ตามปัจจุบันรฟท.มีโครงข่ายเส้นทางรถไฟกระจายตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ 4,043 กิโลเมตรครอบคลุม 47 จังหวัด แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน